คุณเหมยคะ คุณเหมยรู้จักกับคุณแอนด้วยเหรอคะ
ไม่รู้จัก
เอ้าแล้วอย่างนี้คุณแอนเขาจะยอมร่วมงานกับบริษัทเล็กๆอย่างเราเหรอคะ คุณเหมยคะ คุณแอนเขาอยู่ห้องนี้ค่ะคุณเหมย เวลาที่คุณแอนเขาทำสวยเนี่ยเขาไม่ชอบให้ใครไปรบกวนเขานะคะ เออ พวกเรารอกันอยู่ข้างนอกดีกว่านะคะ คุณเหมย
อุ๊ย ขอโทษค่ะ เข้าห้องผิดอะค่ะ
คุณเหมยคะ เราทำให้คุณแอนโกรธแบบเนี้ย คุณแอนเขาจะยอมร่วมงานกับเราเหรอคะ
งั้นเราก็ต้องทำให้เขาหายโกรธสิ
คุณแอนลองทานนี่ดูนะครับ คุณแอนนี่อายุยังน้อยอยู่เลยนะครับ มีธุรกิจใหญ่โตขนาดเนี้ย ผมนี่นับถือจริงๆ แล้วเรื่องงานของเราว่าไงครับ
กับข้าววันนี้อร่อยดีนะคะ
คุณแอนครับ ค่าอาหารมื้อนี้มีคนจ่ายให้แล้วนะครับ
ใคร
เขาไม่ได้ระบุชื่อครับ แล้วเขาก็ขอแจ้งมาด้วยว่าขอโทษเรื่องวันนั้นที่ร้านเสริมสวยด้วยครับ
น่าสนใจดีนี่
สัญญามันก็จะประมาณนี้
ได้ค่ะ
คุณเหมยครับ คุณแอนเชิญดื่มกาแฟที่โต๊ะด้วยกันนะครับ
ได้ค่ะ
ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีเรายังมีธุระต้องไปทำต่อค่ะ รบกวนคุณแจ้งคุณแอน ถ้ามีโอกาสฉันจะไปขอโทษเขาด้วยตัวเองนะคะ
ได้ครับ
คุณเหมยคะ มันยากมากเลยนะคะ กว่าที่เราจะได้เจอกับคุณแอนอะทำไมคุณเหมยถึงปฏิเสธคุณแอนไปแบบนั้นล่ะคะ
ฉันก็แค่กำลังปูทางจ่ายค่าอาหารให้เขาแค่ไม่กี่หมื่น ทีนี้เขาคิดว่าเขากำลังติดค้างฉันละ
อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง
ไปเดี๋ยวฉันพาเธอไปเจอคนคนหนึ่ง
ได้ค่ะ เงินกู้สำหรับโปรเจกต์นี้ ทำไมยังไม่ออกมาสักทีล่ะ เออคุณคะ โทรศัพท์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณนี่เอง
นี่ คุณแอนจริงๆด้วยอ่ะ ฉันยังไม่มีโอกาสไปขอโทษคุณเรื่องครั้งที่แล้วเลยอะค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ คราวก่อนที่คุณเลี้ยงอาหารฉัน ฉันยังไม่ทันได้ขอบคุณคุณเลยนะคะ งั้นถือโอกาสนี้ให้ฉันเลี้ยงข้าวคุณเป็นการตอบแทนแล้วกันค่ะ
ได้ค่ะ
นี่คุณรู้จักคุณฟู่ได้วยเหรอคะ
อ๋อ เขาเป็นรุ่นพี่สมัยเรียนของฉันนะคะ
เอ้าเหมย มาได้ไงอ่ะ
พอดีมาทำธุระแถวนี้อะค่ะ ก็เลยแวะมาเยี่ยม
งั้นนั่งก่อนสิ แล้วช่วงนี้เป็นไงบ้างล่ะ
ก็เรื่อยๆอะค่ะ แล้วพี่ล่ะคะ
พี่ก็สบายดี
เราสองคนไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยเนาะ ขอถ่ายรูปเก็บไว้หน่อยนะคะ
ได้สิ